บุนราคุเป็นการเชิดหุ่นขับลำนำ ซึ่งเรียกว่านินเกียวโจรุริประเภทหนึ่ง หรือการเล่าเรื่องด้วยการเชิดหุ่นพร้อมกับการเล่นพิณสามสาย ชามิเซ็น บุนราคุเป็นการแสดงที่ประกอบโดยกลุ่มคนสามส่วน ได้แก่ ไทยู นักขับลำนำ ชามิเซ็น พิณสามสายแบบดั้งเดิมของญี่ปุ่น และนินเกียวสึไค นักเชิดหุ่น ละครในบุนราคุส่วนใหญ่แต่งขึ้นในสมัยเอโดะ โดยละครแบ่งออกเป็นสองประเภท ได้แก่ละครที่แสดงถึงเรื่องราวในช่วงเวลาตั้งแต่สมัยนาระถึงสมัยเซ็งโกคุ และละครที่แสดงถึงเรื่องราวในช่วงเวลาเดียวกันกับตอนที่ละครถูกแต่ง ผลงานชิ้นเอกที่สำคัญสามชิ้น ได้แก่ สุกาวาระเดนจุ เตะนาราอิคากามิ โยชิสึเนะ เซ็มบงซากุระ และ คานาเดะฮอนโจชินกุระ